แดดร้อนมาก วันนี้มาตบใบข้าวโพดค่ะ อุ้ยเบิ่งแดด ทั้งแดดทั้งครึ้ม ข้าวโพดก็ล้มเด้อค่ะ อันลมมันพัดแหม พายุฝนเข้ามันก็เลยล้มกำลังเป็นแบบนี้ กำลังเป็นฝักอันนี้คือสิบ่ได้ดอกค่ะ ถ้าเป็นฝักแบบนี้แล้วล้ม ฝั่งนั้นตบแล้วแล้วค่ะ ฝั่งนั้น นั่นตบแล้วแล้ว เบิ่งแดดค่ะ เบิ่งนะ อันนี้เป็นข้าวโพดหวานค่ะ ข้าวโพดหวานบ่แม่นข้าวโพดพันธุ์บ่แม่นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เด้อค่ะ เป็นข้าวโพดหวาน โอ้ย ร้อนมาก หกไร่จ้า สิแล้วบ่น้อ จะแล้วไหมเอ่ย เหมือนมันเป็นโรคนะคะนี่ โรคราสนิมหรือเปล่า พู้นน่ะแดดเบิ่งแดดพี่น้อง